แอบรีแอค
สวัสดีครับพวกเราแอบรีแอค
สวัสดีค่ะพวกเราแอบรีแอ ค
อืม กลับมาตามที่เราสัญญาไว้กับ Bad Comedy ใช่ไหมจ๊ะเกม
ใช่แล้วตลกร้ายของ ATLAS ครับแต่ว่าอันนี้เป็น Plan B นะ
อ่า เป็น side B ซึ่งในเรื่องก็คือจะต่อจาก
อืม
side A เลย เพราะฉะนั้นอย่ามัวชักช้าอยู่ใหญ่
ต่อใช่ปะ
ต่อต่อต่อ
ต่อปะจ๊ะ
โอเค
ต่อ
ต่อเนาะ โอเค ไป เริ่มดูเลยครับ ไป
ไป
ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เพราะว่า side A ทำไว้เลิศมาก
เจออะไรอ่ะ
อ๋อ
มันคือภาคต่อที่แบบ
เล่าในมุมของหลังปะ
มุมของหลังมุมของหลังเพราะว่าที่แล้วมุมแทส
เบาเสียงหน่อยปะ
เท่าเดิมนะ
มันดังปะไม่ละอืมเออเนาะนันนี้น่าจะเป็นมุมของหลัง
มุมพี่วิน
ใช่ใช่
โห
ได้สิฮะมันดูหลบสายตาแทสนะ
เฮ้ย ตลกร้าย
เพราะว่าเพราะมันน่าจะรู้ว่าแบบแทสกับอา
เออ
ชอบกันปะเลยไม่กล้าที่จะอันเนี้ย
เหมือนที่เดาไว้ปะ
หรอ
กูเป็นอย่างนั้นจังเลย <laughs> กินสวาย
เหมือนว่าแบบมันรู้ว่าแบบแทสกับอาชอบกันก็เลยจะหลบให้ปะ
หรอ
เหมือนจะเลยอะ
อ่า
กลัวว่าเพื่อนจะเข้าใจผิดอะ
เราดูเราดู
ถ้าเขาตัวจริงฉันตัวอะไรได้อยู่ตรงไหนในใจของเธอเธอรู้ว่าฉันรู้แค่ตา
ไม่น่าหรอก
บอกตัวจริงฉัน
เจ็ด
ทำไมเหรอ
เต้นเต้นแรงเกินอ่ะ
อ้าวเราขอโทษ
<laughs> เธอรู้ไหม
นี่คือท่าเต้น
อุ้ย
คัดคัดบอกว่าคัดไง
เฮ้ย
ใจเย็นนะ อย่าตีกัน โกรธแล้วก็ลงที่พี่เกมเลย
กล้องมันดูโฟกัสแทดแปลกๆเนาะ
เออ
ฉันถึงคิด ฉันถึงกลัวว่าแบบที่ฉันคิดมันจะเป็นเรื่องจริงอ่ะ
เออมึงเป็นอะไร อ่านปากอ่านปาก
ตัวจริง ฉันตัวอะไร ไม่แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
อย่าเพิ่ง
เราอย่ามองในมุมมองนี้
เอาวะ
เออ
ดิ
โอเค โอเค โอเค
ฉัน
รับฟังแต่ตัดสิน
ให้เป็นตัวจริงให้ตัวเป็นใครเธอรู้เธอหลังละครจบมันมีอะไรจะบอกพูดเหมือนแทสเลย
เอาดีๆเอาดีๆ พี่ลูกเกดเมทินี อุ้ยอันนี้คือท่าเต้นอุ้ยครบวง
แต่อยู่ตรงไหนในใจของเธอ
อืมท่าดีเนาะตอนนี้ดีมากเลยอะ
อยากใส่ชุดแบบนี้แล้วดูดีบ้างอะ โอ้โหโคตรจะสูง ไฟตัดละครไทยมาก
จะบอกอะไรอ่ะเขาจะบอกอะไร
ฮะ
เอา มีแผนซีป่ะเนี่ย
เออมีไซส์สี่ปะ อย่าบอกนะว่ามีอ่ะ ฮัลโหลแอลาส
มันดูจบที่ไม่จบอะ
เฮ้ย
พี่ เฮ้ย
มี
เอโซเอโซ
โซโซ่ทำอะไรอ่ะ
เออจุ๊บจุ๊บ
สรุปยังไง
เออ
สรุปใครชอบใครใครไม่ชอบใครใครยังไง
ไม่จบอย่างนี้ได้ยังไง บอกต่อ
เกิดอะไรขึ้น
พี่เกมบอกต่อได้หน่อยได้ไหมว่ามีต่อ
ไม่
ฮะ
ไม่รู้
ไม่มี
สรุปใครชอบใคร
ทุกคนคะ
คืออะไรมิตรภาพเหรอจบแบบปลายเปิด
เออซีรีส์อันนี้คืออะไรอ่ะ
พี่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เอ๊ะ
อันอันแฟนเอก็จบแบบโปรเจคเตอร์
เออ
เออ
อันนี้มันจบเปิดประตู
Official เอ็ม วี แบบมิตรภาพเหรอ
<laughs> สรุปใครชอบใคร
เพลงดี
เปีย
คือตอนนี้เพลงดีท่าเต้นดีแต่ที่ไม่ดีอย่างเดียวเนื้อเรื่อง
อืม
คืออยากรู้ว่าจบยังไงมันคือจบอย่างนี้หรอ
ไม่
ฮะ
ไม่
ตอนแรกเราตอนแรกเรามองเป็น เออพี่หลังอาไอแต่แล้วมองเป็นแทอาไอ
อ่าฮะ
เออ
แล้วก็มาอันนี้มองเป็น
อืม
เออ
หลังแท
แล้วตอนเนี้ย เป็นประตูกับโปรเจคเตอร์
จริง
อะไรอ่ะ
เอาละค่ะ อ่ะเอาละค่ะ
เอาละครับทุกคนสำหรับ
จบกันไปแล้ว
reaction ตลกร้าย Bad Comedy Side B นะครับ
Bad Comedy
บอกเรียกได้คำเดียวเลยว่าค้างคาใจมาก
จริง
หรือเพราะเราโฟกัสกับ เอ็ม วี มากไปวะ
หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลเพิ่ม
เออ
ตอนนี้เหมือนคนมีปม
เออใช่แต่เพลงดีเพลงมันติด
ใช่
อืม
หู จริงๆอ่ะมีท่าเต้นที่แบบมันเต้นง่ายกว่าท่าแบบ
อืมถ้าใน เอ็มวี
เออท่าอื่นๆ
ใช
อืม
อ่ะ
่
แต่ว่าถ้าใน เอ็ม วี ก็ถือว่าดีนะ
ใช่
มากๆเลยอ่ะ
ชอบแต่ชอบชุด
เพราะว่า
คือ
อะไรพวกนี้มากเลยนะชุด
costume ก็ดีเออ
นักบินอวกาศ
โอ้ดี
ชอบที่ถ้าเต้นยังคงคอนเซปต์แอดความเป็น ATLAS อยู่อะ
อืมจริง
เป็นการเดินทางจ้าใช่
ถูกต้องโอเคถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ
ถ้าเกิดใครอยากจะติดตามพวกเราผ่านช่องทางอื่นนะครับใต้ description มีอีกหลายๆแพลตฟอร์มเลย
ใช่แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันแล้วก็คอมเมนต์มาว่ามีใครคาใจเหมือนเราไหม
ใช
เออ่
หรือว่าพี่คะหนูรู้ตอนจบ
แล้ว
ไม่ขอโทษขอโทษโอเคโอเค
ใช่ถ้าเกิดแบบใครอยากฟังเพลงเต็มก็สามารถไปฟังได้นะคะของ
ครับที่
โซโซ่ครับ
ที่ เอ็ก โอ เอ็ก โอนะคะ
ATLAS
ATLAS
ที่ช่อง ATLAS เลย
ใช
ATLAS ครับ Official เลย
่
ใช่ครับผมยังไงนะวันแย่ยังไงวันนี้นะครับพวกเราแอบรีแอค
แล้วก็ Thank you for watching ขอบคุณที่ดูจนจบค่ะ
ครับบ๊ายบา
ขอบคุณครับไปนะบ๊ายบาย
ย